ครับ
อันนี้
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คำถามต่อไปเลยค่ะ
อ่าเอาคำถามแรกก่อนครับตอนนี้
อ๋อ
เล่าโปรเจกต์ให้ฟังหน่อย
เล่าโปรเจกต์ให้ฟังหน่อยครับผม
อืม ครับ
ก็คือนะครับรายการของเรานะครับ มีชื่อรายการว่าทางการไปหน่อยเอาไว้
เอามา
แล้วครับรายการของเรามีชื่อว่า One Night Witch You นะครับผมนะฮะซึ่งจะเป็นการที่เราเอาบอร์ดเกมนะครับ
วิทยุครับ
เกมหนึ่งซึ่งเรียกว่าเกมแม่มดเนี่ยนำมานำเสนอรูปแบบใหม่ก็คือเราจะใช้ตัวละครเป็นอุ๊ยขอโทษจังลูกตัวละครเป็นเป็นคนจริง ๆ ครับ มาอยู่บ้านกันหนึ่งคืน แล้วก็เล่นกันแบบจริง
อืม
ๆ แบบเรียวๆเลยต่อหน้า
ครับ โดยที่ในเกมนี้นะครับ จะมีผู้เข้าแข่งขันที่เป็นดาราเนี่ยทั้งหมด เจ็ด คน หนึ่งในนั้นจะมีแม่มดเพียงคนเดียวครับ โดยที่เราจะถูกแม่มดฆ่าตอนที่เราอยู่เพียงลำพัง
สอง
กับ
สอง
คนสอง
แม่มดสองต่อ
คน
ต่อสอง
สอง
ครับผม
โดยที่เกมนี้นะครับ คนอาจจะมองว่าอ่ะอย่างนี้แม่มดก็ชนะอย่างเดียวสิ จริงๆไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าในบ้านเนี่ยเราจะมีการ์ดฆ่าแม่มด
อืม
ซุกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็เราต้องทำเขาเรียกกิจกรรม
mini
มินิ
เป็น
challenge
เกม mini challenge
มินิเกม mini challenge ใช่ครับ
หาเบาะแสของข้อมูลการ์ดใบนี้ให้ได้ ซึ่งถ้าใครเจอก่อน อีกฝั่งจะชิบหายแน่นอน
ซึ่งแม่มดเนี่ยก็สามารถเจอได้ด้วย ถ้าแม่มดเจอเนี่ยคนก็ไม่สามารถฆ่าได้ก็คือ confirm เลยว่าแม่แม่มดชนะแน่นอนในตานั้น
แต่เอาจริงๆนะถ้าเราอยู่พ้นรอดหนึ่งคืนนี้ไปได้นะครับ ฝั่งประชาชนจะเป็นฝ่ายชนะทันที
ใช่ แล้วก็ผู้ที่ชนะนะครับผมก็จะมีสิทธิ์เข้าไปชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง
อืม
ห้าหมื่น บาทในตอนสุดท้าย
แต่ น้อยสุดก็คือศูนย์บาทใช่ไหม
ย้ำนะ
ใช่ แต่น้อยสุดคือศูนย์บาทนะครับ ไม่ได้แบบว่าเอ้ยมาเล่นเกมนี้ได้แน่
ครับผม
อ้าวย้ำจังเลยศูนย์บาทนะ
ๆอ่าครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสไม่ได้เหมือนกันเกมนี้
ครับ
เพราะว่าเขาคิดมาดีแล้วครับ คนคิดเกมนี้
เขาคิดให้เขาไม่ต้องจ่าย
ใช่ฮะ
ถูกไหมเนี่ย
เหมือนพวกมึงแค้นเรื่องเงินกัน
ไม่ ครับผม
ค่ะ
ซึ่งอ่านแล้วก็คงถามว่าแล้วถ้าไปในรูปแบบของเกมมันจะได้ความสนุกสนานแบบไหนครับคุณแซมมี่เชิญครับ
โอ้โห
ถามแทนพี่ๆเขา
ถามเองเลยเหรอ
ทำแทนเลย
ถามแทนพี่ๆเขา
ครับผม
มาร์คว่าไง
อ๋อโยนให้ผมเลย
คุณติดนิสัยพิธีกรว่ะผมว่า
เอาป่ะ
ครับผม
ยังไงนะถ้าไปในรูปแบบเกมจะสนุกสนานยัง
สมมุติว่าเนี่ยเกมเนี้ย
ความสนุกของรายการเนี้ยมีจุดเด่นมีตรงไหนที่
ไง
เออ
เหมือนถ้าเราเล่นบอร์ดเกมปกติอ่ะมันก็คือได้นั่งเล่นระดมใช้สมองอย่างเดียวใช่ไหมแต่เนี้ยมันแบบลงไปเป็นหมากในเกมของจริงอ่ะอันเนี้ยคือ
อืม ครับ อืม
อืม
มันค่อนข้างใช้หลายๆหลายๆด้านเลยไหวพริบทุกๆด้านเลยจริงๆเพราะว่า
ใช่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำสายตาอันเนี้ยมันต้องต้อง
อืม
ใช้แบบจริงๆอะค่ะ
อ่าหลายคนเคยเล่นบอร์ดเกมมาใช่ไหมมันมันจะเหนื่อยแค่เวลาใช้ความคิดใช้อย่างเงี้ยแต่พอเราพอคิดแล้วต้อง action ออกมาด้วย
อืม
อืม
ต้องขยับร่างกายตามที่คิดด้วย หรือว่าแบบว่าในสถานการณ์จริงคือเราอาจจะจับแม่มดกันแค่แบบว่าเอ้ยเป็นแม่มดหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยเราต้องเดินตามกันเลยเพราะว่าแบบเป็นเป้าวะเป็นเป้าวะหนีก็หนีกันจริงๆเนี่ยคือความสนุกที่จะเกิดขึ้นจากรายการที่มัน
ครับ
เป็นเรียลลิตี้ตรงเนี้ยแหละครับ
ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันวัดเรื่องของ acting ได้เลยนะ ว่าแบบใครเรียนมากใครเรียนน้อยอ่ะผมรู้สึกได้เลยนะ
ใช่
เพราะจริงๆบางทีมันจะมีความแบบโป๊แตก
หรือใครโกหก
ใช่ครับ
ใครโกหกสายต
เก่งอะไรอย่างนี้
จับพิรุธยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
า ถูก ซึ่งมาร์คตอนนั้นที่เป็นเป็นไงบ้าง
อย่างไปไปเทปแรกมา น้องมาร์คไปจับฉลากมาไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าสายตามีพิรุธมากทุกคนคิดไปแล้วว่ามาร์คเป็นแม่มดแน่นอน
มาร์คเป็น
ใช่ครับผมแต่ว่า
ใช่
แต่แต่ที่จริงไม่รู้เป็นหรือเปล่านะ
อยากอยากรู้ว่าเป็นหรือเปล่าต้องไปดูต้องไปดูไป
เราเป็นปะเนี่ย
เออ
ติดตามดู หมายถึงเป็นแม่มดเหรอ
แม่มดค่ะ
ครับผม
รู้สึก โอ้รู้สึกดีค่ะ ไม่ต้องรับค่าตัวก็ได้ว่า happy ค่ะ
เอ้ ย วันนั้นยังบอกขออยู่เลย
เราเล่นนะ
เอา
<laughs> ก็ก็มีบ้างค่ะมีมีอุปสรรคนิดหน่อยตรงบางทีมีให้เปลี่ยนชุดเนาะพี่ตอนนั้นเปลี่ยนชุดก็คืออ่าเขาจะให้
อื มคือด้วยด้วยความที่เราอยู่เป็น one night จริงๆมันจะมีช่วงที่เราเราต้องเปลี่ยนชุดนอน
ใช่ครับ อ่า
ใช่
ไปนอนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งจริงๆเราไม่ควรที่จะแยกไปเปลี่ยนคนเดียวเพราะว่าอาจจะโดนแม่มดฆ่าได้อย่างเงี้ยเลยแบบ
อ๋อ
อาจต้องเปลี่ยนเป็นกลุ่มแต่คราวเนี้ยมันไม่ได้จริงๆก็เลยเหมือนแบบ
แต่แม่มดคงไม่มาฆ่ามึงตอนมึงเปลี่ยนชุด
ไม่แน่ค่ะมาดักรอหน้าห้องน้ำเปิดไปตายได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนโอเคเราก็เลยเข้าไปเปลี่ยนกับเขาไม่ใช่พี่แยก
อ่า ใช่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 หนู
อ๋อ
เออหนูก็เลยแบบอ่ะขอแป๊บหนึ่งขอเวลานอกอะไรอย่างเงี้ย
แยกออกไป
ครับผม
ก็คือมันจะเกมเกม
ใช่ใช่
คือเกมเนี้ยมันจะมีความแบบว่าใช้ในรูปแบบของความเรียลลิตี้เนาะดังนั้นเรื่องของมุมกล้องต่างๆเรื่องของจังหวะของการจะปรากฏตัวว่าเป็นแม่มดเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นและภาพที่แสดงออกมาให้เห็นแบบอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ดูกัน
อืม ใช่
ครับ
ซึ่งผมผมเชื่อนะว่าสมมติถ้ารายการได้ออกไปแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแน่นอนแล้วแบบอาจจะเห็นภาพมากขึ้นว่ารายการมันดำเนินเป็นยังไง
กูพูดอะไรวะ ไม่รู้กูพูดอะไร
อืม
อืม
ใช่ครับ
อ่าไม่เกินกลางปีนี้แน่นอนครับผมเดี๋ยวสำหรับอ่าเวลาแล้วก็ช่องทางเนี่ยเดี๋ยวติดตามอีกทีทางเฟซอ่าแฟนเพจนะฮะ
เพจ
Ultimate Two Official ได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมอืม
อืมอ่ะ
อ่ารวมๆไปเลย
มาก่อนก็ได้ครับ
ครับผมก็ฝากรายการ One Night Witch You ด้วยนะครับก็จากที่พวกเราเล่ากันไปว่าเป็นบอร์ดเกมเนี่ยพอเอามาทำเป็นแบบว่าใช้คนจริงๆแล้วสนุกแน่นอนครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
ค่ะก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะมาดูว่าพวกเราจะได้เงินรางวัลไปไหมและใครโกหกเก่งที่สุดค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมครับผมนะแล้วก็ฝากรายการ One Night With You เหมือนกันครับเราจะได้เห็นนะคนนักแสดงที่ท่านชื่นชอบกันทุกคนในมุมมองที่แบบว่าแปลกใหม่ในการที่เขามาอยู่ในเรียลลิตี้อยู่ในบ้านจริงๆเนี่ยเฮ้ยจะเป็นยังไงในเวลาที่เขาต้องมาอยู่กับเพื่อนเขาในบ้านในตอนจะนอนตอนจะอะไรเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่อยากให้ดูในรายการด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ
ครับผมก็ฝากดูด้วยนะครับใครจะดูก็ดูครับผมไม่ดูเออหยอกใครจะดูก็ต้องดูนะครับผมบอกเลยว่ารายการนี้เป็นรายการที่สะท้อนอะไรหลายๆอย่าง
อืม
นะฮะว่ามิตรภาพที่แท้จริงบางทีอาจจะไม่มีกับเพื่อนคุณก็ได้นะฮะคนที่รู้จักกันมานานยิ่งหลอกกันได้เนียนเข้าไปอีก
ครับ
คนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเลยอุ้ยอาจจะร้ายที่สุดก็ได้ดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับ One Night With You ครับติดตามได้ช่องทางไหนนะฮะต้นน้ำ
อ่า Facebook นะครับผมแฟนเพจเลยอ่า Ultimate Two Official ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ